พาไปดูส้มโอค่ะทุกคน ส้มโอนะสุกแล้ววันก่อนถ่ายรูปครั้งสุดท้ายคือวันที่สิบ โอ้วันที่สิบสี่นะคะ วันที่สิบสี่วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ดูว่าสุกหรือยังส้มโอทับทิมสยามค่ะ ตรงนี้ตั้งแต่วันที่สิบสี่กันยานะคะ ก่อนจะทิ้งน้องไปเที่ยวกทม นี่ไง ได้ที่พอดีเหลืองเลยนะ ลูกแรกที่ติดนะคะ ส่วนลูกที่สองที่มาก็โตเกือบจะทันพี่แล้ว เดี๋ยววันนี้ค่อยเก็บอ้อเก็บเลยดีกว่า ทับทิมสยามนะจ๊ะปลูกใน กระถางมังกรเห็นไหมทุกคน เก็บก่อนเขาจะได้อ่าลืมต้นเนาะ เขาจะได้ลืมต้นนะคะทุกคนอึ๊บ เพราะว่าส้มโอเนี่ยมันจะต้องตั้งไว้ก่อนสักสองสามวัน ถ้าแกะเลยมันจะร่วนซุย นี่ได้เทคนิคมาจากอ่า คนขายของขายส้มโอนะคะนี้เนื้อนุ่มๆแล้วไม่แข็งไม่ดานจ้ะส้มโอทับทิมสยามจ้า